นั่นนะ
ลองดูพี่
โอ้สบายสบายสบาย
สวัสดีครับแฟร์จูนเนอร์นะครับนี่ลูกค้ามาแก้งานนะครับมาแก้ remap จูนไฟขีดสุดเลยนะครับ กึ่ง stand เลยครับ ก็รถน่าจะมีอาการหัวฉีดเบอร์มาครับ หลัด ไวนะครับ พี่ไปลองขับดูไป ลองขี่ดู พี่ขับเองเลย
เอาเลย
พี่
ไม่ลองได้ไหมของมันเยอะ
ไม่ต้องซัดดิขับใช้งานอะ ไม่ต้องซัดก็ได้ครับขับแค่เราขับใช้งานก็ได้ ว่ามันโอเคหรือเปล่า เนี่ยรถไหลคันเร่งนี่ ไว เบิ้ลได้เลยพี่คันเร่งอะ
เออดีกว่าเดิม
ติดเท้า เนี่ยติดชิดเลย ไม่ใช่ห่างยางนะ ชิดเปี้ยเลยแหละ
โอ้นี่ก็ติด
เนี่ยติดเปี้ยเลย
เนี่ยตอนที่เราทำ
ไม่มีพี่ไม่มีกระตุกกระเด้าแน่นอน
ทีแรกนี่อย่างนี้เลยนะ ทำทีแรกมัน
ไหลไปอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม เนี่ย
ไม่ได้เลย
ขย่มเลย
โอ้ย
เนี่ยพี่ดูเนียนปะไวนะคันเร่งไม่ใช่คันเร่งช้านะโคตรไวเลยนะ
แต่นั้นก็แบบเนี้ย
อันนี้ทำเอาใช่ไหม
แต่นั้นมันจะเป็นแบบเนี้ย
โอ้
อย่างเงี้ย
ตอนแรกนะ
อย่า คือถ้าไป1 2 3ก็คือแบบไป
ต้องไปเลย
อย่า
ลากอย่างนี้ไม่ได้ พี่เอาเข้าขวา ขวาสุด เนี่ยเสียงมันมีนะเสียงอาการเบอร์แต่ว่ามันก็ไม่รุนแรงอ่ะพี่นึกออกใช่ไหม เนี่ยมันไม่ได้ออกจนแบบ น่ากลัว
มันไม่ได้แบบปัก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 
ใช่ครับมันก็ยังใช้ได้อ่ะ
ปีใหม่เนาะ
แต่ถ้ามันออกจนน่ากลัวมันก็ต้องถึงเวลามันนะเนาะ
ใช่เพราะนั่นหัวฉีดตรงนี้ก็
ครับ มัน
แสนโลแล้วนะแสนโล
พี่
ตอนนั่นอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
<laughs>
ว่าไอ้เคสให้มัน
เนี่ยขับลากได้เลยเข้าตลาดได้อย่างเงี้ย
นั้นมันแบบ
<laughs>
ระดับรถเนาะ
ครับ ไวมันไวได้แต่มันต้องเนียนได้ด้วยเพราะรถเป็นรถคอกพี่เราต้องนึกถึงเวลาเราใส่ของ3-4 ตัน <laughs> แล้วมายึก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 ยักของ4
ใช่แล้ว
ตันอยู่ท้ายรถอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
ให้ลูกชายขับลูกชายแฟนขับลูกเขย
ครับ
โอ้ยมันขับอย่างกับรถแข่งผมก็ไปเปลี่ยนปั๊มคาดบนมามันขับสปริงหักเลยนะ
อ๋อ แผ่นเหรอ
ไอตัวปั๊มบน
ไอพวกเกียร์พวกซิงคอมเมดพวกเฟืองทองเหลืองมันจะไปด้วยนะ
ใช่ที่ผมเปลี่ยนมาแล้วยกมาใหม่หมดเลย
ก็ใช่ไงพี่ถ้ารถมันขย่มอ่ะ
ใช่มันเลยเนี่ยมันอย่างเงี้ยมันอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
ขับแบบนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม อันนี้ไม่มีเลยเนาะ
ใช่
40 มาแล้วบูทเปีย
ไม่ค่อยได้อะไรขนาด
ควันก็ผมจูนให้ตามโหลดคันเร่งนะครับ
ครับ
เนี่ยขับใช้งาน ไม่มีควันเลย ยกเว้นที่เจตนา ด้วยเจตนาของ
แต่อันนั้น
เจ้าของ
เมื่อกี้ที่โดน มา
เสียวอะนะ จะขับเองไม่ค่อยกลัวพอนั่งเลยกลัวด้วยครับผม
ใช่ แล้วลงเยอะด้วยลง104อ่ะ ก็มาดีอ่ะ
กดมาเนาะ ไอเสียงตัดสับระเบิดไม่ต้องสืบครับ สนั่นนะเมื่อกี้ลองเบิร์นให้แล้ว เนี่ยมันมีอาการเบอร์
แต่มันขับ
เนี่ยพี่
ใช่ หลังปีใหม่เนาะจะได้มาทำทีเดียวเลย
ได้พี่ ภาวนาอย่าเป็นต้นอย่างเดียวแหละครับ <laughs> มันพูดยากของพวกนี้
ใช่ เพราะหัวฉีดนี่มันก็แสน
โอ้ใช้เยอะ
ผม ไม่ค่อยไอเนี่ยไม่ค่อยแบบ นั่นนะ
ลองดูพี่
โอ้สบายสบายสบาย ยางมันแข็งด้วยมั้งเนี่ย
ไม่กล้าซัด <laughs> นะเดินดีอยู่นะ
เดินดีไหมคาดสูงไปหน่อยด้วย
ไม่กล้าสวนเกียร์นะพี่นะแหยงเกียร์พัง
ไป ไปแน่
<laughs> ส่วนมากลูกค้าที่เคยเกียร์แตกมาแล้วไม่ค่อยกล้าสวนแล้ว
ของผม
ขับยกใส่ยกใส่
ขับ 1.9 เมียก็เรียบร้อยไปแล้วออโต้ด้วย
เนียนนะพี่นะ
เนียนไป
ควันก็สวย
เป็นอะไรที่น่าแนะนำครับพวกมา
<laughs>
ผมมีเพื่อนอยู่คันเหมือนกันรถเข้าเหมือนกันแต่มันอัพ มัน 2,500มันอัพเป็น
3,000
3,100 3,000นอกอ่ะ
โอ้ครับ
แต่เครื่องมันพังบ่อยไปจูนมาเหมือนกันจูนช่างคนเดียวกันเนี่ย
<laughs>
ไอ้นั่นอ่ะถ้านั่นอย่างนี้ไม่ได้เลยนะมันฮึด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  โอ้โหทำไมน้ำมันมันก็เนี่ยตอนผมมาจากชลบุรีน้ำมันอยู่ขีดบนอ่ะ
เดี๋ยวพี่คอยดูนะรถพี่โคตรประหยัดน้ำมันเลย เดี๋ยวพี่ขับลองวัดดูนะ ว่ามันจะประหยัดกว่าเดิมขนาดไหนอะ ผมรับประกันเลยโคตรประหยัดอะ เพราะว่ากดปุ๊บรถลอยขึ้นเลยลอยตัวไว
ใช่อันนี้มันตื้อพอขึ้น สัก90อ่ะพอ90ปุ๊บรอบคาอยู่2,000 2,200 2,300เนี่ย
ครับ
เสียงอ่ะ
แล้วมีอย่างนึงผมจะแนะนำก็คือพยายามเปลี่ยนตองโซล่าบ่อยๆหน่อย เพราะว่ารถมันมีปั๊มนะพี่เนาะมันดึงโหด
ใช่ ใช่ ขนาดเติมน้ำมันตอนนี้เติมโหดเลยผมว่าเติมตัวไอ้นี่อย่างเดียวอ่ะ มี <laughs> ตัว
วีอ่ะพี่
วี
โอ้ เติมไม่ไหว B7 ก็พอแล้ว
เอ้ยเติมตอนไปวิ่งใต้กับพวกเทปชุดนั้นอ่ะพวกเทปพวกต้า
ครับ
โอ้ตันวิ่งยังไม่ถึง10,000 โลเลย
กองอะไรพี่
กองตันกองตันบอกโอ้ไม่ไหวแล้ว
แต่มันสกปรกยังไงน้ำมันฝั่งนู้นมันไม่ค่อยหมดถังไงมันเติมเข้าเติมเข้าเติมเข้า
ใช่
เนี่ยง่าย
ง่าย เดี๋ยวฟ้ามาฟ้าแก้ว
โอเคครับฝากด้วยครับเรือฟ้ามะพร้าวแก้วนี่ จบครับรถคอก งานไม่ยากครับจบได้หมดครับมาแก้นะครับฝากด้วยครับแฟร์จูนเนอร์ครับนี่